ขึ้นแล้วโอ้ย โอ้ย มาโอ้ย โอ้ย สัมภาษณ์ตรงนี้เลยเราชื่ออะไรนะ
ชื่อก้าวครับ
เก้าเป็นนักเทควันโดสายดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องรู้จักรชตะแน่นอน เดี๋ยวจะเล่นกติกาคิกบ็อกซิ่งกับกฤษนักล่า เป็นไงคึกเหรอจะลงกับคนนี้น่ะ
ก็เอาให้คุ้มกันมาเลย
คนนี้นักเทควันโดสายดำเดี๋ยวได้รู้ แต่ว่าสอนหมัดมาแล้วใช้เป็นประโยชน์ วันนี้เรามาที่ The Nine นะ The Nine Fitness ข้างศาลากลางนครศรีธรรมราชมากันได้นะครับ อุปกรณ์พร้อมเซตเวที นี่เพิ่งต่อยเสร็จเมื่อกี้ เอาวันนี้เรามีนี่แฟนใครวะเนี่ย เอากล้องหน่อยดิ มีสาวๆวันนี้มีสาวๆ แฟนใครนะ กติกา boxing กับไอ้นี่ต่อยแต่สากลมาอย่างเดียวเลย ส่วนไอ้นี่ส่วนคนนี้ฝึกแต่เทควันโดเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง Let's go ลุยเลย มาแล้ว 100% เฮ้ยเดี๋ยวการ์ดอยู่ไหนอะ ใส่ head guard ก่อนดิ ใส่ก่อน นักเทควันโดเขาจะชินกับ head guard ให้เขาใส่ก่อน โอเคไป10โอ้ย เดี๋ยว ไป ขึ้นแล้วโอ้ยกฤษวันนี้ขอแปลพักนะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ป้าโอ้ย พวกเราพวกเดียวกันกฤษย้ำมันเลย อุ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย เขาไม่เหมือนนักเทเลยว่ะ โอ้ยณเดชน์จะเชียร์เพิ่นห้ามด้วย โอ้ย
เลย224
โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 ไหวไหมนะเด็ดนับก่อนนะก็ไม่ไหวนับก่อนนะไหวไหมไหวไหม
เตะร้อยๆเลยดิร้อยๆเลย
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว หนึ่ง สอง สามไปนะ ยันนั่งไง ได้ไหม เอาเร็วเวลาเดินยกเดินไปเลย
5 4 3 2 1หมดเวลาโอ้ย
ของฝากของฝาก
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เตะไม่ทันยิงโดน
พอไม่คุ้นก็ไม่คุ้นกติกา
แพ้หมัดจริงอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่เขาเดี๋ยวมาเรียกมาถามก่อน
เอามานี่เอามานี่ก่อนมา
สเต็ปเท้าหายหมดเลย
ไปไหนหมดแล้ว
โต้โต้น้องโต้โต้ที่มัน โต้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 
ดูนักกีฬา
ไงบ้างเป็นไงบ้างอะ รู้สึกไง
แพ้ก็จริงครับ
ไม่เคยเล่นไอ้คิกบ็อกซิ่งใช่ไหม ไม่เราแค่ไม่คุ้นเฉยๆ เราเหมือนไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรถูกไหม แล้วรู้สึกไงบ้างตอนสู้
ก็มันดีอะ
เจ็บ
มันนี้นะ
นิดนึงอ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ไม่น่าพลาดดอกสุดท้ายเลยผมโต้ยิงผมไหลยิงกันดอกนั้นผมไม่ได้ยินว่าเขาบอกหมดเวลาแล้ว
โอเคมันนะสนุกไม่เป็นไรมีเครื่องป้องกันแล้วก็ใส่นวม16 ออนด้วย โอเคผมมือหน่อยผมมือหน่อย เก่งมากเก่งมาก
ไม่ดังว่ะ